น่ากลัวว่าทักกาบอกทั้งเรียนออนไลน์บักหลาใจเย็นก่อน ขอแนะนำเด้อไปเบิ่งช่องนี้เด้อใจบอก ไปเบิ่งช่องนี้เด้อจะไปพระลัดฟ้าตอน1 EP 1ห้ามถ่ายเด็กไม่งั้น Hello guys สวัสดีครับนี่แหละอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า มาฟี เป็นแมปที่เราต้องไปทำภารกิจออกตามหา ฆาตกรโรคจิตอะไรสักอย่างนี่แหละ นี่ รอยเท้ามัน วันนี้มาเฟียแฮกจะต้องมาสืบสวนเกี่ยวกับสิ่งที่นี่ ต้องมาทำงานเฮ้ guys สวัสดี ถ่ายรูปทุกอย่างเก็บไว้เป็นหลักฐาน อะไรโดดลงเลย พี่หวังว่าจะได้อยู่กับนายนะ เฮ้เพื่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวลงมาก็ตายเลย สงสัยเราน่าจะเจอฆาตกรแล้ว จุดจบของเกมนี้คืออะไรกันแน่เพื่อนนะไม่ไปหาฆาตกรแล้วที่ลักพาตัว สมชายเพื่อนเลิฟไปอะแล้วสมเสร็จกำลังมุ่งหน้าตามไปใช่ไหม ใช่ใช่ใช่เพื่อน มาที่นี่ทำไมอะ จะเป็น ฉันเป็นหนึ่งในสมาชิกในการประกาศข่าวในครั้งนี้ โอเค เปิดไฟฉาย ดีทางนี้ดีกว่าเพื่อนเคยบอกให้ตามอ่ะ ปิดทำไมวะ ลาลาอุ้ยทำไมตรงนี้มันมีอุ้ย อะไรเนี่ย เอา เลี้ยวย้อนทางเลย ว่าอยู่ทำไมมันแปลก เดินต่อเดินต่อ เดินเท้าต่อเดินเท้าต่อ โดดวีหวังว่าจะไม่เจอเป็ดแล้ว ทุบ โอ้ ฮัลโหล สวัสดี แถวนี้ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ สวัสดี มีใครอยู่ไหม โอ้ไม่มีใครอยู่เลยเสียงดูดิ สวัสดี สวัสดี มีใครอยู่ไหน แถวนี้น่าจะไม่มีใครอยู่ สวัสดี มีคนอยู่ไหมเนี่ยดูดิ มีคนอยู่เยอะอยู่ สวัสดี พวกคุณอยู่ไหนกัน ทางมืดอีกแล้ว อุ้ย อะไรขาวๆอยู่ตรงนู้นน่ะ อุ้ย เป็ด เป็ด เจอเป็ด เจอเป็ดนรก ทุกคนเงียบๆเข้าไว้นะ เป็ดจะได้ไม่เห็นเรา อุ้ย เพื่อน สวัสดี นายเป็นชาวนานี่ ชาวนาร่วงมาทำอะไรที่นี่ วัว ฉันได้ข่าวว่าวัวจะตกมาแล้วก็กระดูกสันหลังหักอยู่ตรงนี้ แต่มันข้ามไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ โอเค เดี๋ยวฉันจะตามนายไปนะ อุ้ย เจอเพื่อนอีกแล้วอ่ะ คุณชาวนาดูสิ เจอเพื่อนอีกแล้วน่ะ สวัสดี อุ้ย ทันหมด เพื่อน สวัสดี โอ้ สวัสดี สวัสดี เพื่อนนายจะพาไปไหนเนี่ย ไม่รู้สิ ฉันก็หลงทางมาที่นี่เหมือนกันน่ะ ได้ข่าวว่าเพื่อนฉันสมพงษ์มาที่นี่ เลยชวนฉันมาด้วย แล้วเพื่อนสมพงษ์นายไปไหน น่าจะหลุดอีกฝั่งนึงน่ะ โอเค อะไร ที่นี่มาปลอดภัยใช่ไหมเนี่ย น่าจะปลอดภัยมั้ง ฉันเคยเจอเป็ดด้วยแหละ เป็ดนรกอ่ะ กล้าม มันไม่มีกล้ามเลย แต่กล้างปลาเพื่อนแบตฉันหมดฉันขอด้วย ฉันแบตหมดนะ เพื่อนนี่นายจะพาไปไหนเนี่ย อยู่เฉยๆได้แล้วนะ เฮ้ย ก้อนหินนี่เก็บได้ นี่ จะปาหัวใส่เป็ด โยนก้อนหินอัดหัวเป็ดตาย อันนี้ก็เป็นทางลงมานะ จุดจบเกมนี่คืออะไร อุ้ย อุ้ย เป็ด ยังไงเป็ด เป็ดโผล่มาได้ไหมเนี่ย เป็ดมาอีกแล้ว เฮ้ย บินดิ ขึ้นไป จุดจบของคลิป จบของเกมนี้คืออะไรเนี่ยไม่ใช่ โอเค ลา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  ปึ๊บ เดี๋ยวใครจะตามมาวะ โอเค วิ วิ ทำที่มาเก็บกัน โอเค เราต้องไปทางนั้นเพราะว่าเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เป็นทางนะ นี่ บอกแล้วว่าข้างบน น่าจะข้างบนมั้ง ลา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  ลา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  ลามีใคร ผมสงสัยว่าหินมันคืออะไรอ่ะถ้ามีใครดูก็คอมเมนต์บอกด้วยว่าหินมันทำอะไรได้ตอนนี้เป้าหมายก็คือ เป้าหมายตอนนี้ทะลุแล้วนะฮะ Q&A ยังไม่มีความไม่เข้ามาเลยฉะนั้นช่วยลองกดให้ถึง 1,000 subscribe ด้วยนะครับจะได้ประกาศสู่ลงชุมชนให้ เขียน Q&A มาฮะ คราวนี้เรามาเปลี่ยน intro กันสักหน่อยนะเพราะว่า intro ครั้งที่แล้วน่าจะลิขสิทธิ์เขา ต้องเปลี่ยน intro อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอทางเดิมปะเนี่ย ก็นี่ไงทางที่ไอ้เพื่อน มาใส่หูแมว ตอนนี้คลิปน่าจะสั้นนะเพราะว่ารีบคราวนี้รีบเสร็จ อุ้ยตกใจหมดนึกว่าอะไร เฮ้ยเดี๋ยว จำหินนี่ไว้หินอยู่ข้างขวา ทางขวาแล้วตรงนี้มันเป็นสามแยกหุยเด็กนรกถ่ายประจานเด็กไม่ เกลียดเกม เฮ้ย แล้วผลสรุปออกมาแล้วนะฮะ เราจำไว้นะทุกคนอย่าไปหาถ่ายประจานเด็กเด็กหัวร้อนจะบีบคอ ตายอนาถโอเคฮะ พอสรุปได้ผลสรุปมาแล้วฆาตกรโรคจิตไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรกันแน่น่าจะเป็นเปรตนรกหรือไม่ก็เด็กเพี้ยน แล้วเราจะมาตามหาปริศนานี้กันต่อใน EP 2นะฮะและต่อและวัน รอหน่อยนะฮะวันเสาร์ วันนี้จะทำคลิป EP 2ในแบบล่าผี คราวนี้ไม่เป็นนุ๊กแล้วฮะมาเป็นมาเฟียแทน มาเฟียนรกเว้ย สรุปก็คือคลิปนี้ไม่ได้อะไรเลยจุดจบจริงๆก็ไม่รู้ ใครรู้จุดจบของคลิปนี้ก็คอมเมนต์ออก มาข้างล่างนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับฟิว